ซึ่งล่าสุดนี้ทางการเยอรมันได้ทำการ Update เนื้อหาบางส่วนให้เข้ากับสถานการณ์ในปัจจุบันค่ะ ในคลิปนี้ครูก็เลยจะมา Update คำถามทั้งหมด 10 ข้อที่เขาได้แก้ไขในข้อสอบขอสัญชาติค่ะ และนี่คือหน้าตาของข้อสอบขอสัญชาติเยอรมันจากหน้าเว็บไซต์ขององค์กรเยอรมันเลยนะคะ องค์กรที่ออกข้อสอบชุดนี้เนี่ยชื่อว่า Bundesamt für Migration und Flüchtlinge แปลเป็นไทยคือสำนักงานด้านการอพยพและผู้ลี้ภัยโดยเฉพาะเลย เขาเป็นคนออกข้อสอบชุดนี้ค่ะ ตรงนี้เราก็จะเห็นเลยว่า ชื่อ Leben in Deutschland แล้วก็ Einbürgerungstest เนี่ยคือข้อสอบชุดเดียวกันนะคะ ประกอบไปด้วย 310 ข้อค่ะ แต่ว่าวันสอบจริงเนี่ยเขาจะสุ่มมาเหลือแค่ 33 ข้อ ถ้าเราอยากจะสอบผ่านแล้วก็อยากจะขอสัญชาติเยอรมัน อยากจะขอพาสปอร์ตเยอรมัน เราต้องได้มากกว่า 17 ข้อจาก 33 ข้อนะตอนนี้มาดูเนื้อหาที่เขาเปลี่ยนไปค่ะ จาก 310 ข้อเนี่ยเขาแก้ไข 10 ข้อเท่านั้น เรามาดูกันเลย เริ่มที่ข้อ 59 ค่ะทุกคน ข้อที่ 59 อ่านพร้อมกันค่ะ Vor wie vielen Jahren gab es erstmals eine jüdische Gemeinde auf dem Gebiet des heutigen Deutschlands? แปลว่า เมื่อกี่ปีมาแล้วที่มีชุมชนชาวยิวนะคะ Gemeinde แปลว่าชุมชน Jüdische ก็คือชาวยิว เมื่อกี่ปีมาแล้วที่มีกลุ่มชนชาวยิวเกิดขึ้นครั้งแรก erstmal คือครั้งแรก ในประเทศเยอรมนีปัจจุบันนี้ Choice แรก Vor etwa 300 Jahren เมื่อประมาณ 300 ปีมาแล้ว เมื่อประมาณ 700 ปีมาแล้ว เมื่อประมาณ 1,150 ปีมาแล้ว หรือว่าประมาณ 1,700 ปีมาแล้วคะคำตอบที่ถูกต้องคือ เมื่อประมาณ 1,700 ปีมาแล้วนะคะ เคยมีชุมชนชาวยิวเนี่ยอาศัยอยู่ที่บริเวณเยอรมนีครั้งแรกในประวัติศาสตร์เนาะโอเค ดูข้อถัดไปค่ะ ข้อถัดไปคือข้อที่ 66 ข้อที่ 66 อ่านโจทย์พร้อมกันค่ะ Welche Städte haben die größten jüdischen Gemeinden in Deutschland? Städte แปลว่าเมือง เมืองใดที่มีชุมชนชาวยิวที่ใหญ่ที่สุดในประเทศเยอรมนี Choice แรก Berlin und München Choice ที่ 2 Hamburg und Essen Choice ที่ 3 Nürnberg und Stuttgart Choice ที่ 4 Worms und Speyer ที่ไหนที่มีชุมชนชาวยิวใหญ่ที่สุด คำตอบคือ Berlin und München ค่ะ โอเค เรามาดูข้อถัดไปกันเลย ข้อที่ 96 ค่ะ เปิดได้เลยนะ ข้อ 96 อ่านโจทย์พร้อมกันค่ะ Wie kann jemand, der den Holocaust leugnet, bestraft werden? Bestraft werden แปลว่าถูกลงโทษ โฮโลคอสต์เนี่ยคือเหตุการณ์ที่ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวยิว ทั้งประโยคนี้จะแปลว่า ใครที่ปฏิเสธ leugnet เนี่ยแปลว่าปฏิเสธ บอกว่าไม่ใช่เรื่องจริง ใครที่บอกว่าเหตุการณ์ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวยิว ไม่ใช่เรื่องจริงเนี่ยสามารถถูกลงโทษยังไงได้บ้าง เพราะว่าเรื่องนั้นมันเกิดขึ้นจริงถูกปะใครที่บอกว่าเอ้ยเยอรมันไม่ได้ทำไม่ได้เกิดเรื่องจริงอย่างเงี้ยจะโดนลงโทษนะคะ ยังลงโทษยังไงได้บ้าง choice แรกเขาบอกว่า Kürzung soziale Leistungen Kürzung แปลว่าทำให้สั้นลง แปลว่าจำกัดสิทธิ์นะคะ ก็คือตัดสิทธิ์ผลประโยชน์ทางสังคมต่างๆ ที่จะได้รับ หรือว่า choice ที่ 2 bis zu 100 Sozialstunden บำเพ็ญประโยชน์ ถ้าเกิดว่ามีโทษสูงสุดก็คือได้ถึง 100 ชั่วโมงเลยให้ไปบำเพ็ญประโยชน์นะคะ หรือว่า choice ที่ 3 gar nicht Holocaust Leugnung ist erlaubt ไม่ถูกลงโทษ gar nicht คือไม่ถูกลงโทษเลย เพราะว่าการปฏิเสธเรื่องโฮโลคอสต์เนี่ยเป็นสิ่งที่ได้รับอนุญาต หรือ choice ที่ 4 mit Freiheitsstrafe bis zu 5 Jahren oder mit Geldstrafe Freiheitsstrafe ก็คือจำคุกนะคะ Freiheit คืออิสระ Strafe ก็คือการลงโทษ การลงโทษไม่ให้อิสระก็คือเข้าคุกนั่นเอง เข้าคุกได้ถึง 5 ปีเลย หรือว่า Geldstrafe หรือว่าปรับเงิน ใครปฏิเสธนะ คำตอบคือ mit Freiheitsstrafe bis zu 5 Jahren oder mit Geldstrafe โทษจำคุกไม่เกิน 5 ปี หรือปรับเงิน ข้อต่อไปค่ะที่มีการเปลี่ยนแปลงคือข้อ 101 ข้อ 101 มาอ่านโจทย์พร้อมกันค่ะ Welche Handlungen mit Bezug auf den Staat Israel sind in Deutschland verboten? Verboten แปลว่า ห้าม เนาะมาแปลโจทย์ด้านหน้าก่อนค่ะ Welche Handlungen การกระทำใด Bezug auf den Staat Israel แปลว่าที่เกี่ยวข้องกับรัฐอิสราเอล ทั้งประโยคนี้ก็จะแปลว่า การกระทำใดที่เกี่ยวข้องกับรัฐอิสราเอล ที่เป็นสิ่งที่ต้องห้ามทำไม่ได้ในประเทศเยอรมนี ตัวเลือกที่ 1 Die Politik Israels öffentlich kritisieren kritisieren แปลว่าวิพากษ์วิจารณ์ วิพากษ์วิจารณ์การเมืองของอิสราเอลในพื้นที่สาธารณะ ในร้านกาแฟหรือว่าบนท้องถนน วิพากษ์วิจารณ์ได้ไหม หรือข้อ 2 Das Aufhängen einer israelischen Flagge auf dem Privatgrundstück Aufhängen แปลว่าแขวน แขวนอะไร Flagge แปลว่าธง แขวนธงชาติอิสราเอลไว้บนพื้นที่ส่วนตัว Privatgrundstück เราจะชอบเห็นในสวนป้าย เขาจะมีป้ายติดไว้ Privatgrundstück อันนี้เป็นพื้นที่ส่วนตัวนะ เป็นสวนส่วนตัวนะคะ แล้วก็อย่าไปเหยียบไปเข้านะ เพราะไม่อย่างนั้นจะโดนกฎหมายบุกรุกได้นะคะ ถ้าเขาติดป้ายไว้เนาะ โอเค อ่ะ กลับมาเรื่องอิสราเอลกันต่อค่ะ เราแขวนธงชาติอิสราเอลไว้ในพื้นที่ส่วนตัวได้ไหม ต่อไปข้อ 3 Eine Diskussion über die Politik Israels Diskussion แปลว่าการถกเถียง ถกเถียงกันเกี่ยวกับกฎหมายของประเทศอิสราเอล หรือข้อที่ 4 Der öffentliche Aufruf zur Vernichtung Israels Aufruf แปลว่าการเรียกร้องค่ะ Öffentlich เมื่อกี้เราเจอแล้วข้างบน แปลว่าสาธารณะ เรียกร้องในที่สาธารณะ ให้มีการ Vernichtung เราเคยดูแล้วตอนเราไปดูคลิปฮิตเลอร์ฆ่าชาวยิวนะ Vernichtung เนี่ยแปลว่าทำลายล้าง กำจัด ข้อไหนทำไม่ได้ในประเทศเยอรมนีคะ ข้อ 4 ใช่ไหม จะไปเรียกร้องให้เขาไม่เอาอิสราเอลเนี่ยไม่ได้นะคะ แต่ว่าจะวิพากษ์วิจารณ์จะพูดอื่นๆเนี่ยก็คือได้เลย เขามีกฎหมายรองรับนะว่าแต่ละคนสามารถออกเสียงออกความคิดเห็นของตัวเองได้นะคะ แม้ว่าจะอยู่ในที่สาธารณะก็ตาม ข้อถัดไปที่มีการเปลี่ยนแปลงเนื้อหาคือข้อ 118 ค่ะ ข้อนี้เนื้อหาก็ยังอยู่ในหมวดของชาวยิวอยู่นะคะ อ่านโจทย์พร้อมกันค่ะ Wer darf bei den rund 40 jüdischen Maccabi-Sportvereinen Mitglied werden? Mitglied แปลว่า สมาชิก Werden เป็น verb แปลว่ากลายเป็น ทั้งประโยคก็จะแปลว่า ใคร ได้รับอนุญาตให้เป็นสมาชิก ตรงนี้ค่ะ สโมสรกีฬาของชาวยิวที่ชื่อว่ามัคคาบี ที่มีเกือบ 40 แห่งทั่วประเทศเยอรมันเนี่ย ใครสามารถเป็นสมาชิกได้บ้าง ข้อ 1 nur Deutsche คนเยอรมันเท่านั้น ข้อ 2 nur Israelis สำหรับชาวอิสราเอลเท่านั้น หรือว่าข้อ 3 religiöse Menschen บุคคลที่เคร่งศาสนาเท่านั้น หรือว่าข้อ 4 alle Menschen ทุกคน ใครเป็นสมาชิกของสโมสรกีฬามัคคาบีได้บ้างเอ่ย ทุกคนนะคะที่เยอรมันสามารถเข้าได้เลยนะ ถ้าอยู่แถวบ้านเรา <laughs> ดูข้อถัดไปค่ะ ข้อ 149 ต่อไปข้อ 149 เนื้อหายิ่งเข้มข้นเข้าไปอีกค่ะ อ่านโจทย์พร้อมกัน Was ist ein Beispiel für antisemitisches Verhalten? Antisemitisch เนี่ยแปลว่า การต่อต้านชาวยิว การเหยียดชาวยิวนะคะ Verhalten แปลว่าพฤติกรรม โจทย์นี้ก็จะแปลว่า ข้อใดคือตัวอย่างของพฤติกรรมการเหยียด หรือว่าการต่อต้านชาวยิว Choice แรกเขาบอกว่า ein jüdisches Fest besuchen ไปเข้าร่วมงานฉลองของชาวยิวหรือข้อ 2 die israelische Regierung kritisieren kritisieren คือวิพากษ์วิจารณ์ วิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลของชาวอิสราเอล หรือข้อ 3 den Holocaust leugnen leugnen คือการปฏิเสธ คือบอกว่าเรื่องนั้นไม่จริง ไม่ได้เกิดขึ้น ปฏิเสธการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวยิวนะคะ ที่ชื่อว่าโฮโลคอสต์ หรือว่าข้อ 4 gegen Juden Fußball spielen gegen เนี่ยแปลว่าสู้กับ อย่างเช่น เยอรมันเตะบอล <coughs> กับเดนมาร์กนะคะ ก็จะเป็น Deutschland gegen เดนมาร์กภาษาเยอรมันอ่านว่าอะไร Dänemark นะคะ อันนี้คือเล่นบอลกับชาวยิว ก็คืออาจจะมีทีมหนึ่งทีมเราแล้วก็อีกทีมหนึ่งเป็นชาวยิวข้อใดคือตัวอย่างของพฤติกรรมที่เหยียดชาวยิวคะ แล้วก็ต่อต้านชาวยิว คำตอบที่ถูกต้องคือ den Holocaust leugnen การปฏิเสธเรื่องการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวยิวเนี่ย คือเป็นการเหยียดเป็นการไม่ให้เกียรติเขาเนาะ เราต้องยอมรับคนเยอรมันนะคะ ก็ต้องยอมรับว่าเรื่องนั้นสมัยฮิตเลอร์ สมัยสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยมันเกิดขึ้นจริง เพราะฉะนั้นก็ต้องยอมรับผิดนะ แล้วก็พยายามเรียนรู้ข้อผิดพลาดจากในอดีต แล้วก็ทำอนาคตให้ดีขึ้น แบบนี้นะคะ ต่อไปข้อที่ 182 ค่ะ อ่านโจทย์พร้อมกัน Wie heißt das jüdische Gebetshaus? Gebet คือการสวดมนต์เนาะหรือว่าสถานที่ที่ประกอบพิธีทางศาสนาของชาวยิวเรียกว่าอะไร อันแรก Basilika อันที่สอง Moschee อันที่สาม Synagoge หรือว่าอันที่สี่ Kirche โบสถ์ชาวยิวคือ Synagoge นะคะต่อไปข้อที่ 184 ค่ะ ข้อนี้เขามีการเปลี่ยนเนื้อหาใหม่ ข้อที่ 184 โจทย์ยากนิดนึงนะคะ อ่านพร้อมกัน Auf welcher rechtlichen Grundlage wurde der Staat Israel gegründet? แปลคำนี้ก่อน gegründet แปลว่า ก่อตั้งขึ้น คำถามนี้เขาถามว่า รัฐอิสราเอล ประเทศอิสราเอลเนี่ย ถูกก่อตั้งขึ้นบนพื้นฐานของกฎหมายข้อใด อันแรกค่ะ เขาบอกว่า Eine Resolution der Vereinten Nationen Vereinten Nationen เนี่ยคือ UN องค์การสหประชาชาติเนาะ Resolution เนี่ยแปลว่าผลการประชุม คือมติขององค์การสหประชาชาติเนี่ยประชุมแล้วว่าก่อตั้งเป็นประเทศอิสราเอลได้นะคะ หรือว่า choice ข้อ 2 เขาบอกว่า Ein Beschluss des Zionistenkongresses Ein Beschluss แปลว่าการตัดสินใจค่ะ การตัดสินใจของ Zionisten Congress เนี่ยเป็นองค์กรช่วยเหลือชาวยิวเนาะ เราอาจจะเคยได้ยินชื่อสภาสหภาพไซออนิสต์ หรือถ้ายังไม่เคยได้ยินชื่อนะคะ ก็คือเป็นองค์กรที่ช่วยเหลือชาวยิว เป็นการตัดสินใจขององค์กรนี้ หรือข้อ 3 choice เขาบอกว่า Ein Vorschlag der Bundesregierung เป็นข้อแนะนำข้อเสนอของประเทศเยอรมนี หรือว่าข้อ 4 Ein Vorschlag der UdSSR เป็นข้อเสนอข้อแนะนำของสหภาพโซเวียต อิสราเอลก่อตั้งขึ้นได้ไงเอ่ย คำตอบที่ถูกต้องคือข้อ 1 ค่ะ เป็นมติของ UN เป็นมติขององค์การสหประชาชาติ Eine Resolution der Vereinten Nationen แต่ละข้ออ่านยากจุงวุ้ยดูข้อตัดไปค่ะ ข้อ 206 ค่ะ ข้อ 206 อ่านโจทย์พร้อมกันค่ะ Woran erinnern die sogenannten Stolpersteine in Deutschland? Erinnern แปลว่า ระลึกถึง Stolpersteine เนี่ยจริงๆแล้วมันจะแปลว่า หินที่เราเดินแล้วเราสะดุดแล้วเราล้ม หินที่ทำให้เราเดินสะดุดล้มนะคะ หินสะดุดล้มเนี่ยทำให้เราระลึกถึงอะไรในเยอรมนี มาดู choice แรกค่ะ An berühmte deutsche Politikerinnen und Politiker ระลึกถึงนักการเมืองชาวเยอรมันที่มีชื่อเสียง นักการเมืองทั้งหญิงทั้งชายเลยนะที่มีชื่อเสียง berühmt แปลว่ามีชื่อเสียง ต่อไป choice ข้อที่ 2 An die Opfer des Nationalsozialismus Opfer แปลว่าเหยื่อ เหยื่อของพวกนาซี Nationalsozialismus เนี่ยคือชื่อเต็มของนาซีนะคะ หรือข้อ 3 An Verkehrstote Tod แปลว่าตาย Verkehr แปลว่าการจราจร ก็คือผู้ที่เสียชีวิตบนทางจราจร หรือข้อ 4 An bekannte jüdische Musiker นักดนตรีชาวยิวที่มีชื่อเสียง ข้อนี้ตอบอะไรคะ หินที่ทำให้คนเดินสะดุดล้มเนี่ยทำให้ระลึกถึงบุคคลใดดังต่อไปนี้คำตอบที่ถูกต้องคือ ข้อ 2 นะคะ An die Opfer des Nationalsozialismus เหยื่อของพวกนาซี และข้อถัดไปค่ะ ข้อที่ 288 อ่านโจทย์พร้อมกันค่ะ Woraus begründet sich Deutschlands besondere Verantwortung für Israel? แปลพร้อมกัน begründet sich เนี่ยแปลว่า เป็นรากฐานเป็นสาเหตุ Verantwortung แปลว่าหน้าที่รับผิดชอบเนาะความรับผิดชอบ อย่างเช่นพ่อแม่เนี่ยมีความรับผิดชอบต้องดูแลลูกอันนี้คือความรับผิดชอบที่มัน besondere พิเศษแปลทั้งประโยคก็จะแปลว่า ที่เยอรมนีเนี่ยจะต้องมีความรับผิดชอบเป็นพิเศษกับประเทศอิสราเอลเนี่ยมีอะไรเป็นสาเหตุ สาเหตุเกิดมาจากอะไร มาดูคำตอบพร้อมกันค่ะ อันแรก choice ข้อที่ 1 เขาบอกว่า aus der Mitgliedschaft in der Europäischen Union Europäischen Union คือ EU คือสหภาพยุโรป Mitgliedschaft ก็คือสมาชิก เพราะว่าเราเป็นสมาชิก EU ไง เราต้องใจดีกับอิสราเอล หรือเปล่า หรือว่า choice ข้อที่ 2 aus den nationalsozialistischen Verbrechen gegen Juden Verbrechen เนี่ยแปลว่าอาชญากรรม Nationalsozialistischen เนี่ยแปลว่าของพวกนาซี ยุคนั้นน่ะ ยุคสมัยสงครามโลกครั้งที่2สมัยฮิตเลอร์เนี่ย ตั้งแต่ตอนที่เยอรมันเนี่ยไปทำอาชญากรรมฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวยิว สมัยฮิตเลอร์ ทุกวันนี้เลยต้องมารับผิดชอบเป็นพิเศษนะคะ ให้กับชาวอิสราเอล หรือว่าข้อ 3 aus dem Grundgesetz der Bundesrepublik Deutschland Grundgesetz แปลว่า รัฐธรรมนูญ กฎหมายเนาะ กฎหมายของประเทศเยอรมนี หรือข้อ 4 aus der christlichen Tradition เป็น Tradition เป็นประเพณี <laughs> ของชาวคริสเตียน ข้อใดเป็นสาเหตุที่ทำให้เยอรมนีจะต้องรับผิดชอบอิสราเอลเป็นพิเศษคะ คำตอบที่ถูกต้องคือ ข้อ 2 aus den nationalsozialistischen Verbrechen gegen Juden เพราะในอดีตเนี่ยเยอรมันเคยไปทำไม่ดีกับชาวยิวไว้ แล้วเจอกันนะคะทุกคน